พลาสมาร้อนทรงกลมที่เกือบสมบูรณ์แบบนี้คือจุดหมายแรกของคุณเพื่อไปให้ถึงที่นั่นคุณต้องเดินทางเกือบ150ล้านกิโลเมตรหรือ1หน่วยดาราศาสตร์นั่นมากกว่าระยะทางถึงดวงจันทร์400เท่า ยิ่งเข้าใกล้ก็ยิ่งสับสนพื้นผิวของดวงอาทิตย์ดูเหมือนโลกที่ไหม้เกรียมหรือป๊อปคอร์นคาราเมลจากนั้นมันก็คลิกรูปแบบนี้ถูกสร้างขึ้นโดยก๊าซเดือดที่อยู่รอบๆดาวเซลล์แต่ละเซลล์ที่คุณเห็นมีขนาดเท่ารัฐเท็กซัสเลยล่ะ ก๊าซนี้เคลื่อนที่แบบกลิ้งด้วยความเร็วอันน่าเหลือเชื่อ กระบวนการนี้จะสร้างสิ่งที่เรียกว่า solar granules บางจุดดูสว่างมากกว่า นั่นเป็นจุดที่วัสดุแสงอาทิตย์อันร้อนแรงแผดเผาโผล่เข้ามาใกล้พื้นผิวมากขึ้น เมื่อเย็นและจมลง คุณจะเห็นช่องมืดๆ ในบริเวณที่มืดเหล่านี้มีจุดสว่าง นั่นคือเครื่องหมายของสนามแม่เหล็ก คุณไม่กล้าเข้ามาดูใกล้ๆ เพราะอุณหภูมิพื้นผิวของดวงอาทิตย์อยู่ที่ 5,500 องศาเซลเซียส แต่จำนวนนี้ดูเล็กน้อยไปเลย เมื่อเทียบกับความร้อนของแกนกลางของดาวที่ 15 ล้านองศาเซลเซียส โอ้ มันร้อนเกินไปแล้ว เราไปที่อื่นกันต่อดีกว่า ดาวเคราะห์ที่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดคือดาวพุธ เมื่อคุณเห็นแล้วคุณคิดว่ามีบางอย่างผิดปกติ และยานอวกาศของคุณไปตามเส้นทางที่ไม่ถูกต้อง สถานที่นี้ดูคล้ายกับดวงจันทร์เจ้าเก่ามาก แต่ต้องใช้เวลาสักครู่ คุณถึงจะรู้ว่ามันเป็นเพียงภาพลวงตา ดาวพุธเป็นหนึ่งในดาวเคราะห์หิน4ดวงของระบบสุริยะ นั่นเป็นเหตุผลที่คุณเหยียบบนพื้นผิวของมันได้ รอบๆคุณจะเห็นหลุมอุกกาบาตที่สร้างโดยหินอวกาศ ยานสำรวจของคุณจะใช้เวลาประมาณ 8 วัน ในการเดินทางไปทั่วดาว แต่การขับยานบนดาวพุธคงไม่ใช่เรื่องง่าย พื้นผิวของมันเต็มไปด้วยเนินเขาขนาดใหญ่ที่มีทางลาดชัน บางแห่งมีความสูงถึง 3 กิโลเมตร และยืดออกไปหลายร้อยกิโลเมตร ดีแล้วล่ะที่คุณสวมชุดอวกาศพิเศษ ดาวพุธไม่มีชั้นบรรยากาศ และอุณหภูมิบนดาวก็สุดขั้วมาก 426 องศาเซลเซียสในตอนกลางวัน และลบ 179 องศาเซลเซียสในเวลากลางคืน ดาวศุกร์แตกต่างจากดาวเคราะห์สีน้ำเงินที่คุณเห็นในภาพมาก ก่อนลงจอดคุณต้องผ่านชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นมาก ซึ่งประกอบด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ในขณะที่ยานอวกาศของคุณกำลังร่อนลง คุณจะได้เห็นเมฆหนาของกรดซัลฟิวริกเคลื่อนผ่านไป ในไม่ช้าคุณก็จะรู้ว่าพื้นผิวของดาวเคราะห์มีสีน้ำตาลแดง มันเป็นสถานที่ที่แห้งและร้อน โดยมีแรงดันมากกว่าบนโลก 90 เท่า คุณได้ลงจอดตรงกลางของที่ราบอันราบเรียบ ที่ราบดังกล่าวครอบคลุมพื้นที่ 2 ใน 3 ของพื้นผิวดาวเคราะห์ แต่ห่างออกไปหลายกิโลเมตร คุณจะเห็นภูเขาขนาดใหญ่ นั่นคือภูเขาไฟ และอาจเป็นภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นอยู่ด้วย นอกจากนี้คุณยังมองเห็นคลองยาวคดเคี้ยว นี่คือกระแสลาวาเก่า และบางส่วนมีความยาวถึง 5,000 กิโลเมตร มันยาวกว่าบนดาวเคราะห์ดวงอื่นทุกดวง ชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นของดาวเคราะห์ก่อให้เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกคล้ายกับบนโลก มันกักความร้อนเอาไว้ และอุณหภูมิบนดาวศุกร์จะสูงขึ้นได้ถึง 471 องศาเซลเซียส ความร้อนดังกล่าวมากพอที่จะละลายตะกั่วได้ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมการอยู่บนดาวเคราะห์ดวงนี้นานเกินไป จึงไม่ใช่เรื่องฉลาดเลย ยานอวกาศของคุณจะไม่เหลือแน่ ความประทับใจแรกของคุณเกี่ยวกับดาวอังคาร คืออากาศหนาวจัด อุณหภูมิที่นี่ลดลงเหลือลบ 62 องศาเซลเซียส แม้มองจากระยะไกล ดาวเคราะห์ก็ยังคงดูเป็นสีแดง เมื่อคุณก้าวเท้าก้าวแรกบนพื้นผิวดาวอังคาร คุณจะเข้าใจว่าทำไม พื้นดินปกคลุมไปด้วยฝุ่นสีสนิม ฝุ่นละเอียดแบบเดียวกันนี้ลอยอยู่รอบตัวคุณ ไม่ว่าคุณจะมองไปทางไหน คุณจะเห็นเฉดสีทอง สีน้ำตาล สีดำแดง และแม้แต่สีเขียว ขึ้นอยู่กับแร่ธาตุที่อยู่ในดิน ขนาดของชั้นฝุ่นแตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่ แต่ส่วนใหญ่มีความหนา 2 เมตร พื้นผิวดาวเคราะห์เป็นหิน ปกคลุมไปด้วยก้นทะเลสาบแห้ง หลุมอุกกาบาต ภูเขาไฟและหุบเขา ภูเขาในดาวเคราะห์ที่สูงที่สุดในระบบสุริยะ ภูเขาไฟโอลิมปัสก็อยู่บนดาวอังคาร มันสูงกว่ายอดเขาเอเวอเรสต์2 เท่าครึ่ง และมีขนาดเท่ากับรัฐแอริโซนา ชั้นบรรยากาศของดาวอังคารบางกว่าโลกมาก มีคาร์บอนไดออกไซด์ 95% และออกซิเจนเพียง 1% บางครั้งพายุฝุ่นปกคลุมไปทั่วดาวเคราะห์ และเรายังสามารถมองเห็นพายุฝุ่นที่ใหญ่ที่สุดจากโลกได้อีกด้วย คุณกำลังเข้าใกล้ดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ ด้วยเส้นศูนย์สูตรกว้างกว่า 143,000 กิโลเมตร ดาวพฤหัสบดีมีขนาดใหญ่มาก จนบรรจุดาวโลกไว้ข้างในได้ 1,300 ดวง นอกจากนี้ยังมีความร้อนที่น่าสะพรึงกลัว ที่ประมาณ 24,000 องศาเซลเซียสที่แกนกลาง น่าเสียดายที่คุณลงจอดบนดาวเคราะห์จริงๆไม่ได้ ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวแก๊สยักษ์ที่มีชั้นบรรยากาศประกอบด้วยก๊าซไฮโดรเจน และก๊าซฮีเลียม ในระหว่างการลดระดับยาน คุณจะได้ชื่นชมเมฆสีน้ำตาล เหลือง แดง และขาว ทำให้ดาวเคราะห์ดูมีสีสัน และมีลายสวยงาม หากคุณยังคงเจาะลึกไปที่ใจกลางดาวเคราะห์ คุณจะได้เห็นไฮโดรเจนเปลี่ยนเป็นของเหลว แต่การลงไปลึกขนาดนั้นไม่ได้เป็นเป้าหมายของคุณ คุณมาเพื่อดูจุดแดงใหญ่ นั่นเป็นพายุหมุนขนาดมหึมา ขนาดเท่าดาวโลกบ้านของเรา มันพัดอย่างดุเดือดในช่วง 360 ปีที่ผ่านมา สีของพายุเฮอริเคนแตกต่างกันไป ตั้งแต่สีชมพูแซลมอนซีดๆและสีขาว ไปจนถึงสีแดงอิฐเข้ม เช่นเดียวกับดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ก็ไม่มีพื้นผิวที่เป็นของแข็ง ดาวเคราะห์ดวงนี้ประกอบด้วยไฮโดรเจนและฮีเลียมเป็นส่วนใหญ่ อุณหภูมิและความหนาแน่นของมันจะเปลี่ยนไป เมื่อคุณเจาะเข้าไปลึกมากขึ้น หากคุณตัดสินใจออกจากยานอวกาศและเหยียบบนพื้นผิวของดาวเสาร์ คุณก็จะตกลงไปข้างในดาวเคราะห์ จากด้านบนดูเหมือนว่าดาวแก๊สยักษ์ดวงนี้มีพื้นผิว รูปทรงกลมสีน้ำตาลอมเหลืองของมัน ที่ดูเหมือนของแข็งนั้นล้อมรอบด้วยชั้นเมฆ ชั้นที่มองเห็นภายนอกคือเมฆแอมโมเนีย และข้างใต้ก็มีเมฆไฮโดรซัลไฟด์ และชั้นในสุดประกอบด้วยเมฆน้ำ ในขณะที่ชื่นชมดาวเคราะห์จากด้านบน คุณก็สังเกตเห็นลักษณะที่มีชื่อเสียงที่สุดของมัน นั่นคือวงแหวนสีเทา สีเบจ และสีดำแดง กลุ่มวงแหวนเล็กๆ เหล่านี้คือก้อนหินและน้ำแข็ง คุณยังเห็นบรรดาดาวบริวารของดาวเสาร์ที่มีทั้งหมด 53 ดวงด้วย ไททันซึ่งเป็นดาวน้ำแข็งที่ใหญ่กว่าดวงจันทร์และดาวพุธ เป็นดาวบริวารที่ใหญ่ที่สุดด้วย ดาวเคราะห์ดวงต่อไประหว่างทางคือลูกบอลน้ำแข็ง และก๊าซสีเขียวอมฟ้า ดาวยูเรนัส ยักษ์มีน้ำแข็งที่มีสีสันสวยงาม นอกจากแสงจากดวงอาทิตย์สะท้อนออกมาจากพื้นผิวดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์ไม่มีพื้นผิวแข็ง หากยานอวกาศของคุณหยุดไม่ทันเวลา มันจะบินผ่านชั้นบรรยากาศชั้นบน และจมลงสู่ศูนย์กลางที่เป็นน้ำแข็งเหลว ดาวยูเรนัสโคจรรอบดวงอาทิตย์ทางด้านข้าง มันเป็นดาวเคราะห์ดวงเดียวที่แกนของมันชี้ไปทางดาวฤกษ์ของเราโดยตรง อาจเป็นเพราะการชนกันในอวกาศครั้งใหญ่ไม่นาน หลังจากดาวเคราะห์เพิ่งก่อตัว คุณโชคดีที่ตอนนี้บนดาวเคราะห์เป็นฤดูร้อน นั่นทำให้คุณสังเกตเห็นพายุรุนแรงได้ พายุเฮอริเคนดังกล่าวเกิดขึ้นเฉพาะเมื่อดาวยูเรนัสได้รับความร้อนมากที่สุด พายุเฮอริเคนแพร่กระจายไปไกลกว่า 9,600 กิโลเมตร ซึ่งเกือบจะเท่าระยะทางระหว่างญี่ปุ่นและสหรัฐ นอกจากนี้คุณยังต้องทึ่งกับวงแหวน2ชุดของดาวเคราะห์ ระบบวงแหวนด้านในประกอบด้วยวงกลมสีเข้มแคบๆ ในขณะที่วงแหวนรอบนอก2วงนั้นสว่าง วงหนึ่งสีฟ้าและวงหนึ่งสีแดง ดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์มากที่สุดคือดาวเนปจูน มีขนาดใหญ่กว่าโลก 4 เท่า แต่หนักกว่า 17 เท่า พื้นผิวสีฟ้าที่คุณเห็นเมื่อเข้ามาใกล้นั้น แท้จริงแล้วคือชั้นของก๊าซที่หมุนวนและเมฆถาวร เมื่อดาวเคราะห์ประกอบด้วยน้ำ แอมโมเนีย และก๊าซมีเทน เป็นสิ่งที่ใกล้เคียงกับความเป็นพื้นผิวบนดาวเนปจูนบนที่สุด แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่มีพื้นแข็งให้คุณเดินหรอก สมมุติว่าคุณได้ตัดสินใจที่จะลงไปที่แกนกลางของดาวเคราะห์ คุณก็จะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิอย่างมาก จาก-206 ที่พื้นผิว ไปจนถึงมากกว่า 6,650 องศาที่แกนกลาง ความแตกต่างของอุณหภูมิที่เหลือเชื่อดังกล่าวทำให้เกิดพายุลมแรง ความเร็วถึง 1,930 กิโลเมตรต่อชั่วโมง